สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่อง 9 อันดับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ล่าเหยื่อเก่งที่สุดในโลก ล่าเก่งไม่ได้หมายถึงความแข็งแกร่งของสัตว์ชนิดนั้นๆ แต่เป็นอัตราความสำเร็จในการจับเหยื่อได้ และหลายคนอาจคิดว่าจะเป็นพวกสิงโตหรือเสือ แต่บอกเลยว่าสัตว์ที่ล่าเหยื่อเก่งที่สุดในโลก อาจเป็นสัตว์ที่หลายคนคิดไม่ถึงเลยทีเดียว อันดับ 9 เสือโคร่ง อัตราความสำเร็จ 5% จากการเฝ้าติดตามเสือในอุทยานแห่งชาติในประเทศอินเดีย นักวิจัยพบว่าเสือโคร่งประสบความสำเร็จในการล่าเหยื่อเพียง 5% แต่จากการเฝ้าติดตามเสือโคร่งไซบีเรียที่อยู่ในตะวันออกไกลของรัสเซีย หากพวกมันล่าบริเวณที่มีหิมะ จะมีอัตราความสำเร็จสูงถึง 38% อันดับ 8 หมีขั้วโลก อัตราความสำเร็จ 10% หมีขั้วโลกล่าเหยื่อด้วยการซุ่มโจมตี ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกแมวน้ำ หรือไม่ก็ใช้วิธีสะกดรอยตามแมวน้ำเพื่อไปที่ที่พวกมันอยู่ และจากการวิจัยพบว่าหมีขั้วโลกมีอัตราความสำเร็จ 10% แต่จะสำเร็จมากขึ้นอีกหน่อย หากพวกมันล่าเหยื่อที่อยู่บนบก เช่นล่ากวางเรนเดียร์ อันดับ 7 หมาป่า อัตราความสำเร็จ 14% จากการศึกษาพบว่าหมาป่าเป็นสัตว์ที่ชอบล่าเหยื่อเป็นฝูง พวกมันเองมีอัตราล่าสำเร็จโดยเฉลี่ยที่ 14% แต่หากพวกมันล่ากวางมูสบนเกาะรอยัล ความสำเร็จจะเหลือเพียง 6% และหากล่าอยู่ที่มินนิโซตาจะเพิ่มเป็น 20% อันดับ 6 สิงโต อัตราความสำเร็จ 25% แม้ว่าสิงโตจะเป็นนักล่าที่ยิ่งใหญ่ และยังได้ชื่อว่าเป็นเจ้าป่า มันกลับมีความสำเร็จเพียง 25% ทั้งๆที่ทำงานเป็นทีม และจากการเฝ้าศึกษาการล่าของพวกมันในเซเรนเกติ จากทั้งหมด 1,300 ครั้ง โอกาสของพวกมันเหลือแค่ 20% เท่านั้น อันดับ 5 แมวบ้าน อัตราความสำเร็จ 32% นี่เป็นกรณีของแมวบ้านในออสเตรเลีย และดูเหมือนว่าแมวบ้านที่ออสเตรเลียจะเป็นปัญหามากกว่าที่อื่น พวกมันล่าสำเร็จ 32 ครั้ง จากการล่าทั้งหมด 101 ครั้ง ความสำเร็จ 32% จึงไม่เป็นการพูดเกินจริง จากการวิจัยในสหรัฐพบว่าแมวบ้าน 1 ตัวฆ่าสัตว์ 232 ตัวต่อปี อันดับ 4 เสือดาว อัตราความสำเร็จ 38% เสือดาวเป็นสัตว์ที่ล่าเพียงลำพัง มันมีอัตราล่าสำเร็จที่สูง เพราะมีความเร็วปีนต้นไม้เก่ง มันไล่ตามได้แม้แต่ลิงที่อยู่บนต้นไม้ จึงไม่แปลกที่มันมีอัตราล่าสำเร็จสูงถึง 38% แต่หากเป็นเสือดาวตัวผู้ ความสำเร็จจะลดลงอีกเล็กน้อย อันดับ 3 เสือชีตา อัตราความสำเร็จ 88% ความจริงเสือชีต้าน่าจะเรียกว่าแมวมากกว่า เพราะมันอ่อนแอกว่าที่เห็น ข้อดีที่สุดของมันคือ เป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก จากการศึกษาในเซเรนเกติ การล่าของเสือชีต้า 192 ครั้ง จบลงด้วยความสำเร็จถึง 114 ครั้ง แต่พวกมันเองก็มักจะเสียเหยื่อให้กับสัตว์อื่นเช่นกัน อันดับ 2 แมวตีนดำ ความสำเร็จ 60% แมวตีนดำได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ตระกูลแมวที่อันตรายที่สุดในโลก มันไม่ได้ดุร้ายตัวใหญ่หรือไล่กัดมนุษย์ แต่พวกมันมีความสำเร็จอยู่ที่ 60% การล่าของมันมีประสิทธิภาพมาก พวกมันสามารถล่าเหยื่อได้ 10-14 ตัวทุกคืน มันล่าเก่งกว่าแมวบ้านหลายเท่า แมวตีนดำจึงเป็นหายนะสำหรับสัตว์ขนาดเล็กทุกชนิด อันดับ 1 Africa White Dog อัตราความสำเร็จ 85% หลายคนอาจคิดไม่ถึงว่า White Dog คือสุดยอดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ล่าเก่งที่สุดในโลก แต่หากทำความเข้าใจพวกมันสักหน่อย จะต้องเปลี่ยนความคิด White Dog เป็นสัตว์ที่ทำงานเป็นทีม จึงสามารถล่าเหยื่อขนาดใหญ่ได้ และยังเก่งที่จะแย่งเหยื่อจากสัตว์อื่น มันแย่งเหยื่อได้จากสัตว์ทุกขนาดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกวาง สิงโต เสือดาว แน่นอนว่าเสือชีต้าถือเป็นของโปรดของมัน ด้วยความอดทนและฉลาดของพวกมัน ความสำเร็จที่สูงถึง 85% จึงไม่เป็นเรื่องเกินจริง ถึงแม้การล่าของพวกมันในแต่ละครั้ง อาจจะต้องใช้เวลานานเป็นวัน หรืออาจจะต้องใช้หลายวันเลยด้วยซ้ำ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง 9 อันดับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ล่าเหยื่อเก่งที่สุดในโลก ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ